สวัสดีครับท่านผู้ชม สำหรับสงกรานต์ปีนี้เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สงกรานต์ของผมเนี่ยนะครับก็เริ่มต้นตั้งแต่วันที่ เก้า เมษายนจนถึง สิบหก เมษายนนะครับ ผมเนี่ย ยังทำงานอยู่ที่อาลีอันอยุธยาประกันชีวิตสำนักงานชลบุรีครับ ผมก็ยังมีทีมงานหนุ่มๆสาวๆเนี่ยร่วมงานกันอยู่ ผมก็ยังขายประกันอยู่นะครับ ผมทำงานที่อาลีอันอยุธยาเนี่ยปีนี้ก็เข้าเป็นปีที่สี่สิบ ปีแล้วล่ะครับท่านผู้ชม ก็ร่วมกินข้าวกับน้องๆทีมงานแล้วเขาก็มารดน้ำดำหัวครับ หลังจากนั้นผมก็เดินทางต่อไปนี่เลยครับ รุ่งขึ้นอีกวันหนึ่งไปจังหวัดจันทบุรีกับน้องตังครับ น้องตังเนี่ยเขาก็ไปเรียนวิศวกรอยู่ที่ลาดกระบังครับ ช่วงนี้ปิดเทอมเลยพาไปเที่ยวจันทบุรีกันครับ ผมก็มีบ้านอยู่จันทบุรีอีกหลังนึงครับ เป็นสวนเงาะสวนทุเรียนสวนกล้วยไม้แล้วครับท่านผู้ชมเอ่อสวนลิ้นจี่ช่วงนี้กล้วยไม้ก็ยังบานอยู่นะครับ เนี่ยเป็นนอบิเล่แล้วก็เหลืองจันเนี่ยยังบานสะพรั่งอยู่เลยนะครับ สวยงามติดอยู่ตามต้นเงาะต้นทุเรียนนะครับท่านผู้ชมก็เลยต้องไปชมสวนเงาะสวนทุเรียนสวนลิ้นจี่แล้วก็ไปชื่นชมความงดงามของกล้วยไม้โดยเฉพาะเหลืองจันทร์ครับ เพราะว่ามันก็จะบานตลอดแหละครับท่านผู้ชม ช่วงตั้งแต่มกรากุมภามีนาเมษา มันมีหลายกอหลายต้น มันก็อยู่ตามที่ต่างๆของสวนแล้วครับท่านผู้ชม แต่ว่าข้อดีในการที่ปลูกเยอะๆก็คือมันออกดอกเยอะเลยทีเดียวครับ แล้วข้อสำคัญคือมันบานทนแล้วสีสันแต่ละกอมันก็สวยงามไม่เหมือนกันนะครับ มีความแตกต่างกันไป ในช่วงนี้นะครับ นอกจากเหลืองจันทร์เนี่ยจะบานแล้วนะครับ ก็ยังมีพวกเหลืองจันทร์ผสมครับเนี่ยเหลืองจันทร์ซันไรซ์แล้วก็ข้อสำคัญก็คือลิ้นจี่กำลังจะเก็บได้กะว่าอีกสักเจ็ดวันประมาณวันที่ยี่สิบนี้ก็จะเก็บลิ้นจี่แล้วครับ ตอนนี้เขาเรียกว่ามันเข้าสีได้แล้วครับเนี่ยมันสีชมพูสีแดงเรื่อแล้วล่ะครับ แต่ลูกมันยังไม่โตมากก็ต้องรออีกสักประมาณเจ็ดวัน ช่วงนี้บำรุงปุ๋ยเป็นช่วงสุดท้ายเพื่อให้ผลมันโต นะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ต้องระวังมากเลยก็คือช่วงนี้ช้างสารเนี่ยนะครับ แถวอำเภอสอยดาวอำเภอโป่งน้ำร้อนเนี่ย กลางค่ำกลางคืนเนี่ยท่านช้างสารก็จะมาเดินย่ำทุ่งเก็บเงาะเก็บทุเรียนโดยเฉพาะลิ้นจี่เนี่ยเดี๋ยวนี้ช้างหันมากินลิ้นจี่แล้วนะครับ ก็สร้างความเดือดร้อนให้กับชาวสวนเป็นทั่วไปนะครับ สองปีได้ครั้งแต่ว่าก็มาโดนเจ้าช้างสารเนี่ยกินไม่ถึงก็ล้มต้นบุกทำลายนะครับ อันนี้ก็เป็นความเดือดร้อนของชาวสวนแถบนี้แหละครับ รอยต่อห้าจังหวัดจันทบุรี เอ่อ ระยอง สระแก้ว ฉะเชิงเทรานี่แหละครับ หลังช่วงสงกรานต์ก็จะเก็บลิ้นจี่แล้วล่ะครับ พอรุ่งเช้าท่านผู้ชมก็ขับรถไปชมวิวเนี่ยนะครับ ที่โป่งน้ำร้อนเนี่ยมันเป็นที่ราบสูงนะครับ เป็นที่สูงอ่ะจะเพราะนั้นช่วงเช้าเนี่ยก็จะมีพระอาทิตย์ขึ้นที่สวยงามตามเชิงเขาครับท่านผู้ชมนี่ผมชอบมากเลยวิวพระอาทิตย์ขึ้นที่อำเภอโป่งน้ำร้อนยามเช้า อยู่ใกล้ชายแดนไทยกัมพูชานะครับ แถบนี้ ในอดีตเนี่ยเมื่อหลายสิบปีมาแล้วเนี่ยแถวโป่งน้ำร้อนเนี่ยก็เป็นที่ดินที่เขาเรียกว่าเป็นเขตสีแดงช่วงนั้นจะมีเขมรสามฝ่าย โดยเฉพาะเขมรแดงเนี่ยนะครับก็จะมาอยู่ตะเข็บชายแดนแถวโป่งน้ำร้อนเนี่ยแหละครับบางครั้งลูกปืนลูกระเบิดก็ข้ามฝั่งมาประเทศไทย แต่ว่าตอนนี้ไม่ใช่แล้วครับโป่งน้ำร้อนเป็นสถานที่ปลูกลิ้นจี่ปลูกลำไยแหล่งสำคัญที่ส่งไปยังจีนนะครับท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นที่โป่งน้ำร้อนเนี่ยก็จะมีเขาเรียกว่าล้งล้งชาวจีนเนี่ยนะครับมาตั้งล้งชื่อเป็นภาษาจีนเยอะแยะเลยล่ะครับที่เพื่อจะรวบรวมลำไยส่งไปที่ประเทศจีนรวมทั้งกล้วยหอมกล้วยไข่วิวทิวทัศน์ที่โป่งน้ำร้อนสอยดาวนี่ก็สวยงามมากผมเดินทางจากโป่งน้ำร้อนเนี่ยไปโน่นเลยครับจังหวัดลพบุรีครับท่านผู้ชมเพื่อที่จะไปร่วมกับงานสีดำของเพื่อนสนิทด้วยกันนะครับท่านผู้ชมคนเราเนี่ยนะครับบัตรประชาชนเนี่ยมีแต่วันเกิดแต่ว่ามันไม่มีวันตายเพื่อนสนิทผมก็ไม่รู้ตัวหรอกครับอยู่ดีๆก็นอนแล้วก็ไม่ตื่นนะครับท่านผู้ชมเขาเรียกว่าหัวใจล้มเหลวซึ่งมันก็เป็นโรคเดียวกับผมต้องระมัดระวังนะครับท่านผู้ชมผู้สูงวัยทั้งหลายเนี่ยนะครับแต่ว่าก็อวยพรว่าเพื่อนเขาก็ไปดีนะครับไม่ทุกข์ไม่โศกนะครับนอนหลับไปเลยนะครับท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นช่วงนี้ท่านผู้ชมครับก็ต้องดูแลสุขภาพตัวเองและข้อสำคัญก็กินเห็ดหลินจือนะครับสนับสนุน <laughs> สนับสนุนรายการโดยเห็ดหลินจือคือผมเนี่ยก็ปลูกเห็ดหลินจือขายเห็ดหลินจือด้วยนะครับท่านผู้ชมกินเองด้วยนะครับถ้าสนใจเห็ดหลินจือก็แอดไลน์เข้ามานะครับศูนย์ เก้า หก สี่ หก เก้า เอ่อ ศูนย์ เก้า หก สี่ หก เก้า หก สาม ห้า เก้า ครับก็ไปร่วมงานสีดำนะครับคารวะนะครับกับเพื่อนผู้ล่วงลับไปแล้วก็ขอให้เพื่อนไปอยู่สุคติหลังจากนั้นก็ไปที่บ้านสุพรรณบุรีก็มีหลานๆนี่นะครับตอนนี้ผมผมเป็นทวดแล้วล่ะครับเป็นทวดแล้ววันนี้ สิบสี่ เมษายนฝนตกหนักครับที่สุพรรณบุรีครับผมจะไปโรงเรียนอำนวยเวช
สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ผมอยู่ที่อำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรี วันนี้นัดเพื่อนเก่าตั้งแต่เรียนประถมอะ ปห้า ปหก ปเจ็ด มศหนึ่งอะ ศิษย์เก่าโรงเรียนอำนวยเวชอำเภอศรีประจัน ก็ตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสิบห้า สิบห้า ยี่สิบห้า สามสิบห้า สี่สิบห้า ห้าสิบห้า หกสิบห้า ห้าสิบกว่าปีแล้วครับ ไม่ได้เจอกันครับ
สุชาติแซ่เจีย จำได้ เดี๋ยวอันนี้อะไรอันนี้อะไรเปิดหน้าเธอจะปิดหน้าทำไม
ให้แต่นึกไปเรื่อย
พวงทอง
ใช่แต่ว่าเราชื่อ
ผมเรียนจบที่โรงเรียนอำนวยเวชอำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ยตั้งแต่อายุ สิบห้า ปีนะครับ แล้วผมก็ย้ายไปเข้ากรุงเทพไปเรียนต่อที่โรงเรียนวัดประดู่ในทรงธรรมฝั่งธนบุรี แล้วก็ไปสอบที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ แล้วก็จบที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นผมก็จะไม่เจอเพื่อนๆกลุ่มโรงเรียนอำนวยเวชเนี่ยทั้งหมดนับเวลากันแล้วเนี่ยห้าสิบกว่าปีนึกชื่อนึกหน้ากันไม่ออก ภาพจำที่เราเห็นกันเมื่อตอนอายุน้อยๆก็คือผมจากไปตอนอายุ สิบห้า ปีนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้เนี่ยมัน หกสิบเจ็ด ปีมัน ห้าสิบ กว่าปีแล้วล่ะครับเนี่ยนึกหน้าภาพจำมันก็คือเด็กเด็กอายุ สิบห้า แต่ตอนนี้มัน หกสิบเจ็ด ครับ เราก็มาเห็นภาพแล้วเราก็ตกใจว่า โอ๊ยแต่ละคนทำไมถึงได้เอ่อมีเอ่อเอ่อหน้าตาที่นะเป็นผู้เฒ่ากันแบบนี้ ลืมไปว่าตัวเองก็อายุเท่าเขาแล้วครับท่านผู้ชม <laughs> แล้วผมก็ หกสิบเจ็ด เพื่อนๆก็ หกสิบเจ็ด แต่สิ่งที่น่าตกใจได้ถามไถ่กันก็คือ เพื่อนๆหลายคนไม่ได้มาด้วย ได้ข่าวว่าหลายคนเลยครับท่านผู้ชมไปสวรรค์ก่อนนะครับ เขาไปรออยู่ที่นู่น ก็ทยอยกันตามไปแล้วครับ ก็ดีใจมากได้กินข้าวกับเพื่อนเก่าคุยกันขโมงโฉงเฉงครับ บางคนเนี่ยก็เป็นข้าราชการเกษียณอายุ ก็ได้บทสรุปว่าโอ้ข้าราชการที่เกษียณอายุนี่เขาก็ไม่ต้องทำงานนะครับ กินบำเหน็จบำนาญก็มีความสุขสบายยามบั้นปลายของชีวิตนะครับ ส่วนผมยังต้องทำงานอยู่ครับ เพราะว่าผมเป็นเอกชนทำงานอยู่อาริอันอยุธยาประกันชีวิต ทำสวนทำไร่ครับท่านผู้ชม ยังต้องเอ่อขายของ ยังต้องขายประกัน ยังต้องขายเงาะขายลิ้นจี่เอ่อขายเห็ดหลินจือนะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็ได้คุยกับเพื่อนฝูงก็มีความสนุกสนานมากเลยทีเดียวท่านผู้ชม
เท่าไหร่เนี่ย
หกสิบเจ็ด
ก็เท่ากันน่ะแต่
ถามเพื่อนว่าเธออายุเท่าไหร่ เพื่อนบอก หกสิบเจ็ด อ้าวมันก็เท่ากันนี่ <laughs> ดีนะ เรายัง หกสิบเจ็ด แล้วยังได้มาเจอกันนะครับ ก็ถามไถ่สารทุกข์สุขดิบหลายคนก็มีความสุข ท่านผู้ชมสิ่งหนึ่งที่ผมได้สรุปก็คือ แต่ละคนเนี่ยมีลูกน้อย แล้วข้อสำคัญมีหลานน้อย ก็เลยบอกเอ๊ะทำไมเนี่ยพวกเรานี่ทำไมมันลูกน้อยหลานน้อยมันจะสูญพันธุ์กันหมดแล้ว
ไม่ออกอ่ะ
จำได้ไหม ไอ้สำเนียงไอ้หัวปุ่มวะ
สำเนียง
อ่าไอ้หัวปุ่มวะ
สำเนียงพายละหาร
อ่าใช่นี่นี่แหละนี่
เอาแล้วหัวไอ้ข้างคุ้นกันในเฟซไอ้ในไลน์แต่ว่าตัวจริงอ่ะไม่คุ้นไม่รู้เรียนโรงเรียนชั้นอะไรวะห้องอะไร
ก็ห้องเดียวกันนั่นแหละแล้วมึงไปไอ้อันนั้นเนี่ยไปสอบแล้วก็ย้ายไปอยู่ประดูวัดประดูอะไรนะก็ยังอยู่ยังทันอยู่
ใช่ ปรเมศคือมันจำ
นึกไม่ออกเออ
มันนึกหน้าตอนเด็กๆไม่ออกอ่ะมีใครมีรูปตอนเด็กมั้งวะ
เออ มันนั่นแล้วมันมันมันนั่นแล้ว
เนี่ยเนี่ยนึกหน้าตอนอันเนี้ยอันนี้อะไรวะอันเนี้ย
อันนั้น
อันนี้ไอ้บุญเอื้อ
เออ
บุญเอื้อ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เออบุญเอื้อบุญเอื้อบุญเอื้ออะไรวะบุญเอื้อนำ
นาคใหม่นาคใหม่
บุญเอื้อนาคใหม่ เดี๋ยวบุญเอื้อฮะไปทำอะไร
เป็นครู
เป็นครูโอ้เป็นครูยะยะอะไรแมวชื่อแมวแมวมันชื่อ
ชื่อแมว
แมวมันชื่ออะไรวะนามสกุล
เออเอาเอาชื่ออะไรอ่ะ
เพชรรัตน์ นามสกุลอะไร
นามสกุลอะไรอ่ะวรรณสูตร
เออ เพชรเพชรรัตน์วรรณสุด
เออ
ไอ้นุ่นใครวะเดี๋ยวเดี๋ยว
จิต
สมจิตเทียนทองเออสมจิตเทียนทองเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนี่นี่ปัญญาไทยงามอันนี้จำได้เคยเห็นอยู่ นั่นใครอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
สอบไปถามมหาวิทยาลัย ช่วงนั้นนะอาศัยอนันต์นะเพื่อนอยู่ที่วัดวรุณัยทรงธรรมเนาะเออก็อาศัยเขาตอนนั้นตอนที่ว่าจะเตรียมตัวไปสอบอะไรต่ออะไรนะ อันนั้นเขาก็อยู่สุขสบาย
ก็เข้าตำราผู้เฒ่าแล้วครับเขาบอกว่าชอบกินของขมชมเด็กสาวเล่าความหลัง ข้าวปลาอาหารไม่ค่อยกินกันละครับมาเล่าความหลังกันว่าใครเป็นอย่างไรเป็นอย่างไรมายังไงมายังไงแล้วก็โอ้โหเป็นว่ายืดยาวเล่ากันไม่หมดละครับ แต่สิ่งหนึ่งที่มันได้คุณค่าทางจิตใจมากเลยก็คือความจำความหลังสมัยเรียนเป็นเด็กนักเรียนอายุ สิบสี่ สิบห้า ปั่นจักรยานไปเรียนกันโรงเรียนบ้านนอกเนี่ยครับที่อำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ยตอนนั้นมันทุรกันดารโอ้โหถนนนี่นะครับต้องขี่รถไปตามคันนานะครับก็ทำให้โอ้โหรู้สึกความหลังมีความสุขมากครับ
นี่ก็เออเขาเรียกอะไรนะอำนวยเวทรุ่นเท่าไหร่
สิบเจ็ด
สิบเอ็ดหรือสิบเจ็ด
สิบเจ็ด
ตอนนี้อายุเท่าไหร่กันแล้วเนี่ย
แปด
ฮะ
แปด
หกสิบเจ็ด ใครจะเป็นคนตายหลังสุด ใครจะเป็นคนตายหลังสุด กูว่างานศพกูนะไม่มีใครไป
ไม่ไป
เหตุผลเพราะกูตายหลังสุด โอเคครับขอบคุณมากทุกคนเดี๋ยวเจอกัน ยังไม่ต้องกลับนะ
หลังจากงานสังสรรค์เพื่อนก็มาที่บ้านอำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีซึ่งเป็นบ้านเดิมของคุณแม่และเป็นบ้านเกิดของผมครับ
รวมญาติกัน อืม เมื่อก่อนแม่ยังอยู่ก็ เป็นศูนย์รวมตอนนี้แม่ไม่อยู่แล้วก็เอากระดูกมาเป็นตั้งเป็นศูนย์รวม นะ อืมก็หลานบ้าง แต่พอแม่ไม่อยู่ก็ คนก็จะน้อยลงเพราะบางคนบ้านไกลก็ไม่มา หลานๆก็จะมากันไม่ครบ มากันเท่าที่มีเป็น ถือว่าเป็นวันรวมญาติ
เหนือเหนือเขามีโปยเส
มัน เวลาตายอะนะมันเวลาตายมันไม่ได้เรียงกันป่ะ เวลาเกิดอะเรียงกันแต่ว่าเวลาตายไม่ได้เรียงกัน
ใช่ถูกต้อง
อืม
มารวมญาติถ่ายรูปกับลูกๆหลานๆครับท่านผู้ชมผมก็กลายเป็นญาติผู้ใหญ่ไปแล้วล่ะครับส่วนไอ้ที่ตั้งอยู่นั่นก็คือบรรดากระดูกของญาติพี่น้องผมก็ได้เสียพี่ชายไปแล้วเสียน้องชายไปแล้วนะครับแล้วคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายก็เอากระดูกมารวมกันแล้วก็ปะพรมน้ำนะครับรำลึกถึงเนี่ยนะครับท่านผู้ชมเขาบอกว่าญาติพี่น้องเนี่ยหาซื้อกันไม่ได้ตามท้องตลาดนะครับก็ต้องรักกันไว้ช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะครับก็ท่านผู้ชมครับก็เป็นความสุขอีกช่วงช่วงหนึ่งของชีวิตนี่ก็หลานๆนะครับเนี่ยก็โอเคนี่เหลนแล้วล่ะครับรุ่นนี้ก็เยอะแยะมากมายมารวบรวมมารวมกันนะครับ สิบสี่ เมษายนเป็นวันครอบครัวก็ทำให้ครอบครัวต่างๆเนี่ยได้หยุดงานแล้วก็มารวบรวมกันมาทำบุญมา รำลึกถึงบรรพบุรุษของเราเป็นประเพณีอันดีงามครับ
โพโทรศัพท์
นายนายนั่งหน้าเลย
มาตรงนี้
อ้าวแล้วใครจะเป็นคนถ่ายล่ะ
โพโพ
ถ่ายรูปหน่อยภูถ่ายรูปหน่อย
อ่า
เอากล้อง
เหนือมา
ไปไหนลูกเอาข้อ
เอายกเลย
ไม่ได้ขาได้
อ้าว
เบอร์สามไม่ได้
เบอร์สามหน่อยเบอร์สาม
เดี๋ยวลงเดี๋ยวลงไม่ได้เดี๋ยวลงเฟซบุ๊ก
อ๋อ
สัมพุทธัสสะ
พุทโธสุทธิจิตังพุทโธติทิกัมมังพุทโธสุทธิลาโภพุทโธธัมโมสังโฆชโยนิจังสาธุพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คุณศรีรัตนตรัยและคุณบิดรมารดาวันนี้เป็นวันวัน เดียยุ
ไม่ต้องลดเข้าไปในโกดล่ะเดี๋ยวกระดูกเน่าหมด
นิดเดียวเอาพรมเอาสิพรม
ต้องมีไข่สองลูกนั่นแหละ
ไอ้ชูก้าหนูมันมีไม่แต่ถ้ามีอันเดียวอ่ะ
อืม
เสียงแหบสิวขึ้นเป็นหนุ่ม
สอทอนี่มันใหญ่กว่าสจนี่ยังไงงงภาษา
ใหญ่กว่า
อ๋อ
มันแค่หมู่บ้าน
เอางี้ค่ะถ้าได้แล้วได้เงินเดือนเท่าไหร่
เอาประวัติประวัติมึงกับบ้านนะ
อ๋อ อ๋อ
ก็มีหลานชายเนี่ยเขาเรียนจบวิศวกรมานะครับก็ไปสมัครเป็นสอทอนะครับก็ก็จะเลือกตั้งกันเร็วๆนี้ก็ก็ขออวยพรให้หลานชายก็ได้เป็นสอทอตามวัตถุประสงค์ของเขานะครับเขาก็ย้ายกลับมาอยู่บ้าน แน่นอนละครับช่วงสงกรานต์นี้ก็ต้องเข้าวัดทำบุญแล้วครับก็ก็จะมีการทำบุญกันหลายวันเลยนะครับทุกวัดเนี่ยนะครับตั้งแต่สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้านั่นนะครับหลายวันเลยทีเดียวท่านผู้ชมผมก็ต้องไปวัดนะครับนี่ก็ไปถ่ายรูปกับคุณอนันต์ เข็มทองเป็นโต๊ะนะครับบริจาควัดไว้เขาก็เลยเขียนชื่อให้เป็นที่ระลึกนะครับก็เออไปอนุโมทนาบุญแล้วก็ไป ดูนะครับเนี่ยก็ไปเนี่ยประชาชนก็มาร่วมทำบุญที่วัดบ่อสำราญแล้วก็ไปเอ่อซื้อลอตเตอรี่เสี่ยงดวงครับท่านผู้ชมสงกรานต์ปรากฏว่า <laughs> ไม่ไม่ได้รางวัลนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าก็ได้ความสุขมากนะครับในการที่ได้มาเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคครับท่านผู้ชมหลังจากนั้นไปเที่ยวต่อไหนดีที่สุพรรณบุรีนี่ก็มีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายนี่ถ่ายรูปคู่กับเพื่อนอาจารย์สมจิตเทียนทองแล้วที่บ้านสุพรรณบุรีเนี่ยนะครับเขาก็มีการ ขุดเผือกกันด้วยนะครับเนี่ยที่บ้านเนี่ยที่อำเภอศรีประจันเนี่ยนะครับเขาจะมีอาชีพกันอยู่ก็คืออาชีพ ปลูกเผือกเขาก็รายได้กันเป็นกอบเป็นกำดีเอาเป็นว่าเขาก็เออเจริญรุ่งเรืองกันดีนะครับในการปลูกเผือกเดี๋ยวผมจะทำคลิปปลูกเผือกให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับก็ราคาดีทีเดียวนะครับเผือกช่วงนี้นะครับ
โอ้ โอ้นี่กี่ร้อยตันเนี่ย ถุงละสิบโลนี่ถุงละสิบโลใช่ไหม เฉลี่ยหรือเฉลี่ยหรือเป๊ะเป๊ะ
เฉลี่ยประมาณ
เป๊ะเลยอ่ะ
สิบโลนี่ไง สิบโลกิโลช่าง
สิบโลนี่
ปลูกเผือกแล้วเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าเผือกนาครับท่านผู้ชมเผือกหอมปลูกแล้วก็มีแม่ค้าจากตลาดไทยเนี่ยเข้ามารับซื้อจนถึงที่เขามีคนมาขุดเองแล้วเราก็ชั่งขายก็จะมีหลายเกรดนะครับเกรดเอ่อดีเกรดต่ำเกรดกลางนะครับราคาก็แตกต่างกันไปแล้วก็ที่สุพรรณบุรีช่วงสงกรานต์เนี่ยนะครับจะไปทางไหนก็จะเห็นแต่ถนนสีเหลืองเป็นดอกคูณเต็มไปหมดทุกสนทุกสายนะครับถนนแถวสุพรรณบุรีเนี่ยก็สวยงามมากเลยท่านผู้ชมผมก็อดที่ไม่ได้จะต้องถ่ายรูปเก็บไว้นะครับปีก็หนึ่งครั้งช่วงสงกรานต์นี่แหละครับแต่ว่าสงกรานต์ปีนี้ฝนตก ที่สุพรรณบุรีมีป่ามีเขานะครับท่านผู้ชมก็ไปที่อำเภอด่านช้างไปอ่างเก็บน้ำเขื่อนลำตะเพินครับมีวิวทิวทัศน์ที่สวยงามมากเขื่อนลำตะเพินอำเภอด่านช้างเขตติดต่อกับกาญจนบุรีสุพรรณบุรีนี่แหละครับก็ไปนั่งชมวิวกินอาหาร อากาศเย็นสบายที่เขื่อนลำตะเพินครับท่านผู้ชม หลังจากนั้นก็มีหลานชายห่างๆเขาก็มาเยี่ยมเยือนแล้วครับท่านผู้ชมสิ่งหนึ่งที่เห็นอยู่ประจำก็คือไปทางไหนก็เจอแต่ดอกคูณแล้วครับที่สุพรรณบุรีช่วงนี้ ถนนแถบสุพรรณบุรีหลายสายเป็นถนนดอกไม้ครับมีความสวยงามมากนะครับโดยเฉพาะดอกคูณแล้วก็ดอกตะเบบุย่าครับเหลืองอร่ามไปทั้งถนนตลอดหลายเส้นทางทีเดียวครับ ใกล้ๆบ้านของผมนะครับเขาเรียกว่าวัดท่ากุ่มครับท่านผู้ชมก็จะขับรถไปวัดท่ากุ่มครับได้ข่าวมาว่าที่วัดท่ากุ่มเนี่ยเขามีการสร้างพระพุทธรูปที่ขนาดเนี่ยถ้าสร้างเสร็จแล้วก็จะสูงใหญ่มากเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมก็เลยจะไปร่วมทำบุญสร้างวัดให้พระพุทธศาสนาเก็บไว้นะครับในเนี่ยในกาลภาคหน้านะครับเราก็จะว่าได้มีส่วนร่วมสร้างครับท่านผู้ชมก็เชิญชวนท่านผู้ชมนะครับเขาบอกว่าใช้งบประมาณเยอะมากวัดท่ากุ่มอำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรีครับพระสูงหลายเมตรเลยทีเดียวนะครับเอาเป็นว่ารายละเอียดนะผมไม่กล้าพูดออกไปผมกลัวผิดครับท่านผู้ชมแต่ว่าแน่ๆไปร่วมทำบุญครับสิ่งหนึ่งที่ได้มาทันทีเลยความสุขใจและก็อิ่มเอิบใจกับการได้ร่วมสร้างพระที่ใหญ่มากองค์หนึ่ง นี่คือแบบจำลองของพระพุทธรูปองค์ที่เขาจะสร้างนะครับเนี่ยอันนี้เป็นแบบจำลองครับท่านผู้ชมก็ก็ที่องค์พระที่จีวรก็ประดับไปด้วยรูปพระนะครับท่านผู้ชม
อ๋อ เออกว้างเท่าไหร่สูงเท่าไหร่นะองค์จริง
กว้างร้อยเก้าเมตรสูงร้อยหกสิบแปดเมตร
กว้างร้อยเก้าเมตรสูงร้อยหกสิบแปดเมตรแล้วก็ที่จีวรจะเป็นองค์พระหมดเลยอย่างนี้เหรอ
ครับครับเป็นจีวรเป็นองค์พระหมดเลย
โอ
ทั้งหม้ดแปดสิบล้านองค์แทนคนไทยทั้งประเทศ
เหรอ
ครับ
โอ้ เยอะเออ เขามีเขาบอกว่าใหญ่ที่สุดในประเทศไทยป่ะเนี่ย
มันน่าจะในโลกอะฮะ เพราะตอนนี้คงไม่ไม่มีที่ไหนใหญ่ๆกันนี้
เออ โอ้เหรอ
ถ้าเสร็จแล้วนะฮะพูดถึงถ้าเสร็จครับ
ถ้าเสร็จแล้วตอนนี้สร้างมากี่ปีแล้วเนี่ย
แปดนะครับ
แปดปี
แปดเพิ่งได้แค่นี้
โอ้แปดปีได้แค่นี้ โอ้แล้วแล้วสีนี่จะเป็นสีแบบนี้เลยเหรอ
สีนี่ยังไม่แน่นอนนะแต่ท่านจะส่วนมากท่านจะชอบสีทอง
โอ้เป็นสีทอง
ที่เพราะฉะนั้นที่ที่วัดจะเห็นเป็นสีทอง
โอ้แต่พระพักตร์งดงามมากเลยเนาะนี่คือจำลองมาขนาดนี้ใช่ไหม
ครับ ครับจำลองครับ
โอ้งบประมาณก่อสร้างเท่าไหร่เนี่ย
ประมาณพันล้านนะ
พันล้าน
นี่มันสี่ร้อยไปแล้ว
นี่สี่ร้อยไปแล้ว
ครับ <laughs> เพราะข้างในเนี่ยมันจะเป็นเขาทำเป็นตึกนะฮะไม่ใช่ไม่ใช่ว่าใช้การไม่ได้นะข้างในจะทำเป็นสวรรค์สิบหกชั้น
โอ้ โอ้เลย
สวรรค์สิบหกชั้นแบบว่าทำบุญอะไรก็จะขึ้นไปอยู่ชั้นไหนชั้นไหนจะยันดาวดึง
แล้วแล้วใครเป็นพระเอ่อใครเป็นคนริเริ่มในการสร้าง
ก็หลวงพ่อเนี่ยหลวงพ่อพระครูสุวรรณ
หลวงพ่อชื่อ พระครูสุวรรณ
กุศยากุศลยาโน
เลอเจ้าอาวาสวัดท่ากุ่มอ๋อนี่อำเภออะไรดอนเจดีย์
หลวงพ่อวันนะ ครับ ดอนเจดีย์ครับถ้าข้ามมาโน้นศรีประจันนะติดกันแค่นั้น
ตำบลน่ะ อ๋อ อ๋ออยู่ข้ามฝั่งมนุษย์ประจัน
ครับครับ
งบประมาณก่อสร้างพันล้านตอนนี้ไปหมดไปแล้วสี่ร้อยล้านโอ้
ครับ
อ่ะอ่ะเดี๋ยวไงมาเชิญชวนคนมาทำบุญนะเดี๋ยวผมจะทำบุญไปสักหน่อยหนึ่งนะเป็น
ครับขอบคุณ
ร่วมกันสร้างเอ่อสามารถยิงสแกนได้ใช่ไหม
ได้ครับ
แล้วคุณพี่อันนี้คืออะไรเนี่ยรูปปั้นของใครเนี่ยท่าน
อันนี้ก็ครอบครัวสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับ
อ๋อ อันนี้ครอบครัวสมเด็จพระนเรศวร
ครอบครอบครัว ถ้าตอนที่สร้างนี่ก็ เหลืองกับแดงมันทะเลาะกันไง
อ๋อ
ท่านก็เลยเปลี่ยน ธรรมดา จะล่างพระสิโนทกอันนี้ท่านก็เลยเป็นการ หลวงพ่อสร้างทำเป็นมือห้ามทับไว้
อ๋อทำเป็นมือห้ามทัพ
กับห้ามห้ามทะเลาะกันอะไรเงี้ย
อ๋อ พระนเรศวรนะโอเคนี่เป็นภาพพระนเรศวรแล้วอัน
ข้างข้างหลังนะพ่อกับแม่นะ
อ๋อนั่นพระบิดากับพระมารดาของพระนเรศวร
ครับครับ ครับอันนี้พระพี่นาง
พระมหาธรรมราชานะพระพี่นางอันนี้พระเอกาทศรส
อันเนี้ยภาพพระเอกครับ
อ๋อพระนเรศวรนี่ครอบครัวพระนเรศวรแล้วอันเนี้ย
อันนั้นพระสยามเทวาธิราช
อ๋อพระสยามเทวาธิราชนี่พระแม่แม่ธรณีบีบมวยผล
อ่าครับ
โอ้ที่วัดท่ากุ่มอำเภอดอนเจดีย์นะร่วมทำบุญกันเลยนี่ยิงสแกนตรงนี้อ่ะ เออเดี๋ยวผมถ่ายสแกนลงไปในนี่ใช่ไหมสแกนตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ครับใช่
เนี่ย
ด้านหน้านั่นก็ได้ด้านนี้ก็ได้ครับ
วัดท่ากลุ่มเออเดี๋ยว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 ผมเอาสแกนลงไปเผยแพร่
ท่านผู้ชมครับสามารถร่วมทำบุญกับวัดท่ากุ่มสร้างพระพุทธรูปองค์ใหญ่นี่นะครับเก็บไว้บนผืนแผ่นดินไทยครับเมื่อสร้างเสร็จแล้วเขาบอกว่าจะมีความสูงมากเลยทีเดียวในจะทาสีทองตามรูปนี่นะครับเขาก็จะสกรีนไว้บนเสื้อคือโดยประมาณผมก็ได้ร่วมทำบุญแล้วละครับจะเล็กจะน้อยก็มีความภาคภูมิใจอย่างมากตอนนี้สร้างมาได้ประมาณเนี่ยนะครับเอ่อแค่ฝ่าพระบาทเองครับ
แล้วก็สูงที่สุดในโลกเขาว่าอย่างนั้นถ้าสร้างเสร็จ เนี่ยมาร่วมทำบุญกันได้ที่วัดท่ากุ่มตอนนี้สร้างมาข้างว่างงบประมาณเป็นพันล้าน ตอนนี้สร้างไปแล้วประมาณสี่ร้อยล้านได้แค่ หัวแม่เท้าเองเนี่ย ไหนนี่โบสถ์วัดท่ากุ่ม ไหนเสียงนกยูงร้องอยู่ตรงไหน อาจจะไป ช่วง ช่วงอายุตา โอ้นกยูงนั่นมันตัวเป็นๆเหรอ มันมันนิ่งขนาดนั้นนะโอ้ โอ้นกยูงสีขาว นะ มันนิ่งเลยอ่ะ เราก็นึกว่ามันเป็นหุ่น
พาท่านผู้ชมเข้าไปเดินใต้ฐานพระนะครับจริงๆแล้วเขาก็ก่อสร้างแข็งแรงตามหลักวิศวกรเขามีวิศวกรควบคุมนะครับท่านผู้ชมแล้วก็เนี่ยครับเอ่อก็เป็นพูดได้ง่ายว่าก็เป็นตึกนะฮะเป็นเหมือนเป็นตึกอาคารนะครับเนี่ยก็รากฐานแข็งแรงนะครับก็จะสร้างขึ้นไปเรื่อยๆตามงบประมาณนะครับท่านผู้ชมก็ร่วมทำบุญสร้างพระพุทธรูปกันมานะครับวัดท่ากุ่มอำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรีครับพระพุทธรูปที่องค์ใหญ่ผมก็ไม่กล้าพูดว่าใหญ่ที่สุดในโลกนะครับท่านผู้ชมแต่ว่ากรรมการวัดก็พูดมาแบบนั้นนะครับอันนี้ ก็ขอให้สำเร็จลุล่วงในช่วงอายุของ ตัวกับผมเองนะครับก็คาดหวังไว้แบบนั้นก็ร่วมกันสร้างคนละเล็กละน้อยด้วยความศรัทธาของพุทธศาสนิกชนนะครับท่านผู้ชม
โอ้โห จริงๆแล้วประชาชนไม่ค่อยรู้นะชาวพุทธอะ รู้กันน้อย ขนาดผมคนสุพรรณยังไม่ค่อยรู้เลย อ๋อนี่ไง เขาจะสร้างเนี่ย ปางเนี้ย เนี่ย องค์นี่องค์จำลองไว้เนี่ย โหพระพักตร์งดงามมากเลยอะ แล้วที่จีวรก็ทำเป็นพระเป็นรูปพระ โอ้งาม งามหลาย
ก็ขอเชิญชวนท่านผู้ชมพุทธศาสนิกชนทั้งหลายนะครับร่วมกันสร้างพระพุทธรูปนะครับ สแกนตาม คิว อาร์ Code ที่ผมให้ไว้นะครับก็นี่ฮะพาชมวัดท่ากุ่มนะครับท่านผู้ชมเป็นวัดเล็กๆนะครับแต่อยู่ที่อำเภอดอนเจดีย์ เขตติดต่อกับอำเภอศรีประจันก็ใกล้ๆบ้านผมนะครับผมเองก็ไม่ค่อยได้ทราบข่าวเพราะว่าอาจจะมีการประชาสัมพันธ์น้อยไปหรือเปล่าอันนี้ผมไม่ทราบนะครับหรือเราอาจจะไม่ได้สนใจก็เลยไม่รู้นะฮะนี่ก็พาท่านผู้ชมมานะครับก็บอกบุญกันก็แล้วกันนะครับ
เขาไม่ได้ขังอะมันเดินไปเรื่อย
ที่วัดนี่ก็มีนกยูงอยู่หลายตัวเขาก็เลี้ยงแบบอิสระนะครับมันเดินไปเรื่อยเลย วันที่ผมไปทำบุญนี่มันตรงกับวันที่ สิบห้า เมษายนนะครับท่านผู้ชม สิบห้า เมษายน ผมเห็นมีชาวพุทธมาร่วมทำบุญแค่ นะไม่กี่ท่านเองนะครับท่านผู้ชมก็ผมก็เป็นท่านหนึ่งที่อยู่ในนั้นนะครับก็เชิญชวนนะครับถ้าเกิดว่าชาวพุทธไม่ร่วมมือร่วมใจกันก็ยากนะครับที่จะสร้างเสร็จสำเร็จเรียบร้อยเอาเป็นว่าก็สุขสันต์วันสงกรานต์ได้ชมดอกคูณได้ทำบุญได้ท่องเที่ยวนะครับก็ขอบคุณท่านผู้ชมมากนะครับผมก็บันทึกไว้เป็นความจำของกับผมนะครับที่ อำเภอดอนเจดีย์ครับ
ไอ้ไอ้ที่วังว่ามีอะไร
ก็หวังว่าก็ที่หน้าโรงเรียนก็คือนั่ง แบบเหมือนกันนี่
พระนเรศวรเนาะ
แล้วก็ที่โพซี่มันก็มี
อืม เออแต่มันมีต้นคูณนะมันสวยที่อะไรที่คุณชาญถ่ายไอ้ไอ้ดอกไอ้นั่นอะ
ก่อนกลับก็มาแวะบึงประวัติศาสตร์ครับที่บึงหนองสาหร่ายตำบลหนองสาหร่ายอำเภอดอนเจดีย์เป็นสถานที่ที่สมเด็จพระนเรศวรมาตั้งทัพที่นี่นะครับบึงหนองสาหร่ายสถานที่ประวัติศาสตร์ครับอ่ะ ชมถนนที่สวยงามของอำเภอดอนเจดีย์ไปตรงไหนนะครับก็เจอแต่ต้นคูณกับทุ่งนาที่สวยงามมากครับ สวัสดีครับสุขสันต์วันสงกรานต์ครับทุกท่านครับขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงครับท่านผู้ชม ขับรถรอบๆหนองสาหร่ายครับแหล่งประวัติศาสตร์ของเอ่อ ชาวไทยนะครับที่จำได้ดีในการเรียนประวัติศาสตร์ว่าตำบลหนองสาหร่ายอำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรีครับ
โอ้โห ต้นไม้สวย โอ้ สวยงามมากเลยอะ แหล่งประวัติศาสตร์หนองสาหร่ายเนี่ย อืม
ผมก็ได้มาพบกับคุณชาญชาวบ้านกลาง ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ของหนองสาหร่ายที่คอยดูแลความเรียบร้อยของหนองสาหร่ายหนองประวัติศาสตร์เนี่ยนะครับ ก็เอาเป็นความมีความสำคัญทางด้านประวัติศาสตร์มากเลยทีเดียว คุณชาญก็เล่าให้ฟังหลายเรื่องทีเดียวครับ
หนองน้ำ
เป็นน้องน้ำ
เดิม
เมื่อก่อนเมื่อก่อนไม่เคยเห็นมันเป็น วาวาวแวงแวงนี่เขามาขุดใหม่รุ่นจารุพงศ์เป็นนายอำเภอ
อืม
มาขุดเพื่อกักเก็บน้ำเพื่อบริโภค แต่เมื่อก่อนเป็นน่องน้ำ
โอ้ เมื่อก่อนมันเป็นหนองน้ำธรรมชาติ
เป็นใช่ต้นข้าม
เอาที่ไหนที่คุณชาญรู้มานี่ก็แบบว่า มันเป็นที่พระนเรศวรมาตั้งค่ายเหรอ
อ่ะ เออใช่อ่านประวัติศาสตร์
พระนเรศวรมาตั้งค่ายที่นี่
นั่นแหละนั่นแหละ
โอ้มันก็เป็นหนองน้ำไม่แล้วก็
ครับ เป็นน่องน้ำเป็นวาวาวแวงแวงมีบึงบัวแบบบึงชวากสมัยก่อนนู้นบึงละห้านอ่ะ
โอ้
ก็เป็น ก็เหมือนบึงทั่วๆไปอ่ะแบบบึงหนองจ้อกเนี่ยเมื่อก่อน
โอ
ก็จะมีเป็น
แล้วตอนนี้เขาก็เลยทำเป็นแหล่งประวัติศาสตร์
เรื่องประวัติศาสตร์
โอ้ มีคนมาเที่ยวเยอะไหม
ก็มีมั้งแต่ต้องสงกรานต์มานี้ไม่มีมาหกเจ็ดลายมา
อ๋อเหรอ
<laughs> มาก็วน
สุพรรณบุรีเนี่ยยังมีสถานที่ท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์อีกหลายที่เลยนะครับแล้วสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติแล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวทางพุทธศาสนามากมายทีเดียวครับท่านผู้ชมอย่าลืมสุพรรณบุรีนะครับบ้านผมไปเที่ยวสุพรรณกันนะครับด่านช้างก็จะมีวิวทิวทัศน์อ่างเก็บน้ำภูเขาน้ำตกนะครับอุทยานแห่งชาติดอนเจดีย์ก็จะมีแหล่งประวัติศาสตร์ครับศรีประจันอำเภอเมืองก็จะมีวัดสำคัญสำคัญในพุทธศาสนาในวรรณคดีเยอะแยะมากมายแล้วข้อสำคัญถนนหนทางทุ่งนาแถวสุพรรณบุรีวิวทิวทัศน์สวยงามอาหารที่สุพรรณบุรีนี่ก็อร่อยเหาะเลยทีเดียวครับท่านผู้ชมคนที่สุพรรณบุรีก็จิตใจดีครับสวัสดีครับ
อ่ะเดี๋ยวกูถ่ายวิดีโอหน่อยนะแป๊บนึง
หนูถ่ายแล้วเนี่ยวิดีโอ